เอาละครับ เจอความยากแล้วครับ โอ้หน่อนี้ยากครับ เนื่องจากน้องเขามีเขี้ยวอยู่ตรงนี้หน่อหนึ่งนะครับ ใกล้ๆและต้องระวัง สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันเสาร์ครับ วันนี้เราจะมาทำการ ขุดหน่อกล้วยป่าด่างหินอ่อนครับ สามสีครับต้นนี้ ไม่แน่ใจย้อนแสงไหม ครับ นี่คือต้นแม่เขานะครับ แล้วนี่คือหน่อ เดี๋ยวเราจะมาขุดหน่อ นี่หน่อพี่นะครับ อันนี้หน่อน้อง เดี๋ยวเอาหน่อพี่ก่อนเพราะว่ามีคนจองแล้ว ผมต้องขุดไปให้เขาแล้ว <coughs> เดี๋ยวมาดูกันครับ มาครับ ก่อนอื่นเราก็ทำให้ดินมันชุ่มก่อนอันดับแรก เปิดน้ำรอเลยครับ ลูกไม่ต้องเลอะ แหมอยากมีบทเลยลูกผม ก็ ขุดครับ แล้วก็ขุดเนาะ นี่เราปล่อยน้ำให้มันชุ่มๆกว่านี้ก่อน คือที่ทำอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลา น้ำมันโดนดินเนี่ยครับดินมันก็จะละลายไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่ถ้าเราเอาจอบเอาเสียมไปขุดเลยอ่ะบางทีมันเราไม่เห็นข้างล่างมันอาจจะโดนลากได้ครับ น้องเขาแบบ ลากเยอะมากครับ ข้างล่างนี่ ไม่รู้ลากต้นแม่หรือต้นลูกครับหรือหน่อครับ ลากเยอะครับ ดินข้อดีของการใช้วงปลูกเนี่ย มันขุดหน่อง่ายครับแล้วก็ผมใช้ดินที่มันค่อนข้างร่วนด้วยครับนี่มันก็ขุดยิ่งขุดง่ายครับไปใหญ่เลย ค่อนข้างอยู่ลึกเหมือนกัน ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราก็ ค่อยๆขุดเรื่อยๆก่อน เอ้าเจออีกหน่อนึงครับนี่ เกือบไปครับ ขุดไปขุดมานี่เกือบเหมือนกันนะครับเนี่ย จะไปโดนน้อง มาอีกเที่ยวหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูครับ นี่ โอ้มาอีกเขี้ยวหนึ่งแล้วครับ นี่ก็คือหน่อนะครับ แล้วก็เขี้ยวนี้โผล่ดินแล้ว แต่นี้ยังอยู่ใต้ดินอยู่ครับ ต้องเบาๆมือนิดนึงครับ เอาละครับ เจอความยากแล้วครับ โอ้หน่อนี้ยากครับ เนื่องจากน้องเขามีเขี้ยวอยู่ตรงนี้หน่อหนึ่งนะครับใกล้ๆและต้องระวังแล้วยังมีเขี้ยวเนี่ยครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่ายังมีเขี้ยวมาทิ่มตรงนี้อีกหน่อหนึ่งซึ่งโอ้โหอย่างใกล้เลย นี่ครับ ลำบากเลยครับคราวนี้ผมอาจจะต้อง ตัดจากล่างขึ้นบนเอานะครับ โอ้โหเขี้ยวมาขึ้นใกล้ๆอย่างนี้เลยอะเราก็ไม่อยากเสียไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ก็ครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่เสร็จครับไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห ราก เราพยายามจะเอาให้ได้รากมากที่สุดนะครับ มันเลยยากนิดนึง โอ้ย นี่ครับ เรียบร้อย คราวนี้จะให้ดูว่ามี นี่หนึ่งเขี้ยวเนาะอันนี้หน่อนะเสร็จแล้ว แล้วก็ หนึ่ง หน่อแล้วก็เขี้ยวเนี่ยครับที่เราพยายามหลบเมื่อกี้แล้วก็มีเขี้ยวหนึ่งครับเนี่ย เห็นไหมเล็กๆเนี่ย ไม่รู้ย้อนแสงมาเนี่ยมีอีกเขี้ยวหนึ่งแล้ว3แล้วนะครับแล้วรวมหน่อพ้นดินนี่เป็น4แล้วก็หน่อที่ผมเพิ่งตัดเป็น5แล้วครับ ดอกเบี้ยในดินครับ โอเคก็เสร็จแล้วครับ สำหรับหน่อ กล้วยป่าด่างหินอ่อน นี่ครับราก ติดมาฟูๆเลย โอเค ตอนนี้เราก็มาผสมกันครับ หัวเชื้อไตรโคเดอร์มาครับ แล้วก็ B1 ครับน้ำยาเร่งราก โอเค แล้วก็คนๆนิดนึงครับ แล้วเราก็เอาแช่เลย เอาน้องแช่ไว้ประมาณนี่ให้ดูก่อน แช่ไว้ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงเลยก็ได้ครับ โอเคครับ เราแช่มาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับน้ำยาเร่งรากกับตัว B1 นะครับ B1 นี่คือน้ำยาเร่งรากแหละหมายถึงว่า ไตโคเดอร์มากับ B1 ครับเร่งรากกับกันเชื้อรา โอเคส่วนตัวนี้คือวัสดุปลูกของเราวันนี้ครับเป็นขุยมะพร้าว นะครับ ดูครับ ด่างสวยงามมากเลย ดีใจแทนลูกค้าเลย ครับใบใหม่นี่ด่างเลยครับ น้องเวลาเด็กๆก็ยังไม่ค่อยออกด่างเท่าไหร่นะครับนี่ครับแต่ดูพอดูใบใหญ่ เดี๋ยวจะออก3สีตอนโตครับ สนใจทักมาได้นะครับยังเหลืออีก 3-4 หน่อนะครับ ครับ ครับ เรียบร้อย แล้วก็ผึ่งให้แห้งก่อนนะปูนแดง เสร็จแล้วครับ โอเคครับคราวนี้เราก็จะมาเอา กล้วยลงกันได้แล้ว กันดูครับว่า ข้างล่างนี่ก็มะพร้าว ขุยเขาเรียกว่าขุยมะพร้าวละเอียดนะครับ ผมก็แช่น้ำยากันเชื้อรามาแล้วเหมือนกัน ตัวขุยมะพร้าวเนี่ยครับ แช่มา3 คืนแล้วครับ เปลี่ยนน้ำทุกวัน เชื้อราเนี่ยอันตรายครับเวลาเป็นแล้วไม่คุ้มค่าเลย แล้วเราก็ใช้ตัวเดิมนี่แหละที่เราผสมยาเร่งราก แล้วก็ ตัวที่ผสม น้ำยาฆ่าเชื้อราเนี่ยซ้ำอีกทีครับ เราออกมาชั้นหนึ่งก่อนเนาะ โอเค นี่ก็ เอาน้องลงไป นะครับ รากเยอะเหลือเกิน ค่อยๆปะเข้าไป ทำงานคนเดียวก็จะลำบากนิดนึงครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ดูครับล่ำๆเลย 2 นิ้วประมาณ 2 นิ้วผมได้ครับ โอเค เรียบร้อยครับวิธี ขุดหน่อกล้วยแล้วก็ชำนะครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เราพบกันใหม่ครับ Dreamer Family ครับ